สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลิปประภายินนสูตรค่ะ ชื่อเล่นชื่อลิฟค่ะ อยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ อยู่โรงเรียนชายพิทยาพัฒน์มูลนิธิชัยพัฒนา วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องผมร่วงค่ะ ผมเส้นหนึ่งนะคะที่เราร่วง เรานะคะต้องดูแลผมไว้ให้ดีสระผมทุกวันไม่เหมือนฉันนะคะ ฉันไม่เคยสระผมเลยค่ะหัวฉันเหม็นมารายงานข่าวเลยค่ะ ตั้งแต่ข่าวนู่นแล้วค่ะ ท่านผู้ชมไม่ควรทำตามคนอย่างฉันนะคะ ไม่อยากจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น มีคนว่า มีคนเถียง มีคนอะไรกับฉันก็ไม่รู้ค่ะ ท่านผู้ชมนะคะ ไม่ควรทำอย่างนี้ด้วยกันนะคะ ห้ามเลียนแบบฉันนะคะ เพราะว่าฉันเป็นคนที่ชอบทำอย่างนี้ติดเป็นนิสัย และน้องฉันนะคะ ก็เป็นด้วยนะคะ ท่านผู้ชมไม่ควรทำอย่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงลิปเป็นชื่อเล่นชื่อลิฟค่ะอยู่ชั้นอนุบาล3ค่ะ สวัสดีค่ะ